เด็กๆกิน KFC แล้วนะคะ
ตัวเล็กก็กิน
อันนี้ก็ไว้ใส่นี่ก็
วันแห่งความสุขของเด็กๆนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆให้เด็กๆนะคะ
เอาซอสพริกนะ
เด็กๆชนบทแถวบ้านเรา วันนี้ได้อิ่ม KFC นะคะ
สองซอสก็ได้ เอาอีกไหม
โซดาไปเอาจานแบบนี้มาอีกลูกสักสองใบนะคะ ไป
เอาถ้วยมาอีกก็ได้
เอาถ้วยก็ได้จานก็ได้ช่วยกันค่ะไป
เผื่อแบบอยากกิน อยากกินหลายซอส เอาขยะมา
เอาถ้วยเล็ก
ตากแดดบ้างเล็กน้อยบ่
เอาขยะใส่นี่ลูก มา เออ เอาขยะใส่นี่ อ่ะ เออ มา ช่วยกันเตรียมอาหาร
อันนี้เอาไว้เช็ด
ครั้งแรกของเด็กๆ
อันนี้เอาไว้เช็ดมือ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ โอ้ วันนี้เราจะกินแบบอร่อยๆ แบบกินให้อร่อยเลยลูก ต้องแบบกินแบบมีความสุขนะ
ใส่อะไร
ใส่ซอสมะเขือเทศ
เออ
โอ้โห
วันนี้เราจะกินแบบเลียมือ โอ้ แซ่บหลายจนถึงขั้นได้เลียมือ
นี่แหละ
โอเค
เนี่ยเนาะ
พอแล้วตาล กินไม่หมดหรอก
พอแล้วลูกไม่ต้องเทเยอะ
โอเค
ส่วนอันนี้ก็บีบใส่ ใครจะกินอะไร เอานี้
เดี๋ยวรอน้องก่อนก็ได้น้องไปซื้อน้ำแข็ง
โอ้ ไหนไปดูคนซื้อน้ำแข็งก่อน
คือตอนนี้เราจะเปิดก่อนก็ไม่ได้ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปตามคนซื้อน้ำแข็งก่อน
รอน้องก่อนนะ
ไปถึงไหนแล้วเนาะ นั่นไง มาแล้ว มา มา โอ้โห จะได้ลากน้ำแข็งพูน เก่งจังเลยอ่ะ เออ น่ารักที่สุดในโลกเลยนะคนนี้นี่ โอ้โห ดูสิคะนี่ เด็กดีของเรา อ่ะ ไปเลย โอ้โห เก่งจังเลยลูก เออ น่ารักมากเลยนะคะ เออ ตัวน้อยเดียวค่ะ ความสูงน่าจะประมาณครึ่งเมตรนะคะ ถึงหรือเปล่าเนี่ย ครึ่งเมตรนะ <laughs> โอ้ย ดูจะได้ลากน้ำแข็งมาหลานคอย เออ นะลูกนะ อ่ะ จะบ้างลูก เออ ล้างมือก่อน นั่งกินลูก เออ นี่แหละ โอ้ย ตัวน้อยเดียว บุได้ละ ล้างมือจะได้อาบบ่ อ่ะ ลูก อ่ะ มีผู้ชายคนเดียวด้วยในกลุ่ม นอกนั้นเป็นผู้หญิงหมดเลย โอ้ นี่ดูแลพี่ๆ ด้วยนะ โตมานี่
ทำไมหนูไม่เอา หนูถุงหรือเปล่าลูก น้ำจิ้มหนูไม่จิ้มเหรอเอาขยับมานี่
เออ
ให้เด็กๆ น้ำแข็ง น้ำแข็ง
ให้เด็กๆ กินให้อิ่มเลย เอาหูย แซ่บไหมลูก แซ่บไหมคะ อร่อยมากเลย เคยกินไหมคะลูก ยังเคยกินหรือยังคะ
ยัง
อ๋อ ยังนะลูก ครับ
กิน
กินเลยลูก กินเลย โอ้โหย
เอา ครบ
น่าอร่อยมากเลยอ่ะ พี่น้องเอ้ย คิดถึงสมัยก่อนเราไม่เคยมี FC KFC อ่ะ ได้กินไก่ไม้ละ 5 บาทได้ดีใจสุดๆอ่ะ แม่นค่ะ
แก้วของ
แต่นี่เด็กๆได้กิน KFC นี่สุดยอดแล้วนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มอบความสุขให้เด็กๆณวันนี้นะคะ
เอาหนู ครบกันหรือยังนี่แก้วนี่นับดูสิ ลองจับ
บริการ
ครบกันหรือยัง
หนูได้หรือยังข้าวหอม หนูยังไม่ได้เหรอคะ ข้าวหอมยังไม่ได้
อ่ะ ใครยังไม่ได้อ่ะ
กินให้อิ่มลูกเอ้ย
โอ้ มา
เลือกกินเอาลูก อันไหนชิ้นใหญ่ก็แบ่งกันนะคะ นะ
เอาเปิด เทให้เด็ก
อร่อยไหมบ่ แซ่บหลายแหละ
ยายกินโลดเด้อยายก็ได้
แม่น่ะ
แม่จะกินแต่ข้าวไหม
มีผู้ชายหนึ่งคนนะคะในกลุ่มอ่ะ
มีน้อง
ใช่
น้อง
น้องข้าวปั้น
ซึ่งเป็นน้องที่วิ่งไวไวที่สุด
ใช่ ใช่ แล้วก็มีผู้ชาย
เวลาไปซื้อของเลยใส่แต่น้อง เอาน้องเล่นไว
มีหนึ่งคนนะคะ
ครับทุกท่าน เห็นแบบนี้ผู้ใหญ่ใจดีก็ชื่นใจ
สุดยอด
แซ่บ แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะมาถามเด็กๆว่าแซ่บบ่
แซ่บแล้วเนาะ
อร่อยค่ะ
สุดยอดเลย
เวลาเบาค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยไหมลูก
หางเสียงด้วยนะ
อร่อยไหม ครั้งแรกเหรอ
ค่ะ
อ๋อ ครั้งแรก
ครั้งแรก เดี๋ยวก็จะมีครั้งที่สองแล้วลูกเอ้ย เอารถไถมาผม
จริงๆ ไก่ KFC น่ะ ถ้าเราไปกินอยู่ร้านเนี่ย มันจะแซ่บกว่านี้อีก
ใช่
มันจะอร่อยกว่านี้อีก
ใช่
แต่เนี่ยเราเนื่องจากเราเดินทางมาไกลพอสมควร มันก็สิบ่ค่อยฮ้อนปานใด
ใช่ค่ะ
ต้องกินแบบเขาออกจากเตาร้อนๆ มาแบบอร่อยเลย ถึงกันหรือเปล่าลูกน้ำจิ้มนี่
กิน กินไปเรื่อยๆ กินให้อิ่มลูก
อ่ะ
จิ้มมาตรงกลาง
นี่ เอาน้ำจิ้มอยู่ตรงกลาง เอา เออ
กินนะคะ ไม่ต้องอายนะ ชิ้นใหญ่ก็ฉีกแบ่งกันนะลูก
อร่อยเลย
แต่อ้วน เดี๋ยวเราค่อยกิน ของเราก็มี
เออ กินน้ำ
คือหิวแล้วไม่ทันแล้ว
ใช่ ลุงนาย
ถ้ามันบรรยากาศมันได้ไง
เลย ลุงนายก็เดินทางแต่ตี 5 ทำนู่นนี่นั่น
วันนี้ได้ดูคลิปลุงนายหรือยัง
เพื่อนหนูเข้าไปดู เพื่อนหนูติดตามแล้ว
อ๋อ วันนี้ดูลุงนายทำอะไรบ้างอะ
ทำอะไรนะ จำไม่ได้
ของมาดามเมืองโพธิ์เหรอครับ ดูไหม
ดูให้มาดามด้วยนะลูก รู้หรือเปล่า
เดี๋ยววันหน้า มาดามเมืองโพธิ์จะมาแจกขนมนะ
แล้วก็เก็บไว้ให้ลุงนายเหรอ
แอบเก็บไว้ให้ลุงนายอีกนะ
โซดา
ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจ
นะ
ไป เราก็ไปนั่งกินข้าวกันนะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมลูก มันเผ็ดเหรอลูก
นายตำรวจบ้านพูดบ่ ตำรวจบ้าน แซ่บหลายบ่ เด็กๆกินอย่างมีความสุขนะคะ
กินนะลูก ชิ้นอันไหนชิ้นใหญ่ก็แกะเอานะ ข้าวหอม
ข้าวหอมอร่อยมากเลย
กินให้หมดนะลูก
กระดูกก็ไว้หมากินให้หมดนะคะ
ถ้าไม่หมดก็คงจะต้องได้แบ่งกันเอากลับ
นี่ชิ้นใหญ่ก็แกะเอานะ รู้หรือเปล่า
บ่ได้มีใครกินข้าวเที่ยงเลย แสดงว่าหิวข้าวอยู่ใช่ไหม
ลุงนายยังไม่ได้กิน
ที่ไม่กินไม่ใช่อะไร เดี๋ยวจะกินได้ไม่เยอะ
อ๋อ ดีมากเลย
กะละอั้นเขาอั้นยัง
ดีดีดี
เออ อันไหนชิ้นใหญ่ฉีกให้น้องด้วยลูก ถ้าน้องทำไม่ได้นะ
โอ้ยน้องมันเก่งเด้อ
บอก
มันไม่ได้อันนี้ได้ฮะบ้านฮะ
ฉีกให้น้องด้วยนะข้าวหอม
เดี๋ยวรอดูเด็กๆ จะ
ฉีกให้น้องด้วยนะ อันไหน
กินหมดหรือบ่หมดพี่น้องเอ้ย
หนูก็ฉีกเอาด้วยลูก
ถ้าไม่หมดไม่เป็นไร แบ่งให้เด็กๆเอากลับ
แกะเอา มันน่องมัน
จะเบิ่งเลย เด็กน้อยกินบ่หมดดอก ก็ยัง
ได้เนาะ
โตจำนี่สิกินได้จำได้
เบิ่งแล้วเนาะ เออ ยังเพิ่งเริ่มต้นเอง
เสือหิวเหรอ ครั้งแรกของเด็กๆได้กินไก่ KFC แซ่บหลาย
เสือจะคืนนะบ่ยาย
เสือบ่มีพี่น้องเอ้ย
อ่ะ บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก ยืน
ยังดอก
ไปไหนก็ยืน มาดามเมืองโพธิ์นั่นทั้งวัน บอกกันนั่งมอเตอร์ไซค์ แค่นั้นแหละ
โอ้ย ไม้ไผ่ล่นใส่แล้ว
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
มามามานั่งกินอยู่นี่เด้อ หมู่เฮานะ
โอ้ ที่นั่งกินเรา นี่ที่นั่งกิน
บ่เป็นหยังดอกยาย บ่เป็นหยัง
นี่ที่นั่งกินสลับ
กินกับยายเราก็ได้ เราไปกินกับแม่
เออ ไปนั่งกินกับแม่กับยายดีกว่า ไปมาดาม แม่นี่ไม่ได้ขาย
กินไม่ได้เยอะมากมายดอก เอาก็ได้
มาแต่โรงเรียนเขาก็เว้ากัน แม่บอกว่าลุงนายสิมาแจก มาพามากินอันนี้ คือเจ้ามีหยังตอบแทนลุงนาย ไปเฮาลำ เขาก็ชวนกัน เออ ได้ชวนกันไปเฮาลำเขาว่า
ต่อไป
แล้วก็พากันซ้อมเลย ปู่เพิ่นมาแต่นามาเห็นปู่กับหัว
เออ กินใส่ถุง
ดูเด็กๆทานไปเรื่อยๆ ส่วนเราจะไปตั้งวงอยู่โน่น มันบ่มีหม่องนั่งพี่น้องเลย
มันเต็ม
เออ มันเต็ม
ข้าวปั้นไปไหน โอ้ย ไม่ต้องรีบเอาไปให้มันหรอก เอาวางไว้นั่นแหละ
กินให้อร่อยๆนะลูก
เอาวางไว้นั่นแหละ
เอา ครับ เออ โซดา เอาจานมาให้แม่หน่อยเร็ว
เร็วลูกเร็ว เอาไปเอาเลย
ดูเด็กๆทานไปเรื่อยๆนะท่าน
คนเราก็จะกินเหมือนกัน
ยังอยู่ไหม
แม่ ฉันลืมล้าง
เราไม่มีเลยเหรอ ไม่เป็นไร
เอ้ย แม่หนูเผ็ดอ่ะ
เพิ่นกินอะไรเพิ่นเผ็ด
ใส่กระป๋องให้มีติเหรอ
มีนะคือกระป๋อง แต่อ้วน
กระป๋องอันเดียว
ไปหยิบกระป๋องมา
กระป๋องมาใส่เอา
กินให้หมด กินให้อิ่ม
เอาแต่ทีอันนี้เอาไปนี่ เปื้อนหรือบอก
ไม่ ไม่ได้เปื้อน ไม่ได้เปื้อน
ไม่เอา ไม่เอาตัวข้างล่างเนาะ เอาตัวข้างบนบอก
เอาตัวบน
เอามา
เบิ่งน้องเด้อ ระวังแก้วน้ำน้องเด้อ หยิบ หยิบ หยิบมาให้น้อง อย่าให้มัน
นี่ไง เราใส่อันนี้ก็ได้
เออ
เอา ตาอ้วนจะไปเอาเก้าอี้สิ
นั่ง
นี่เด้ นี่เด้ นี่จิ้งตัวนี้ออกไปนี่
นี่ก็จะเลือก
กินนะ
คนชรากินไม่ค่อยได้ เลย ไม่เท่าไหร่หรอกกินเนี่ย
ยืนนี่แหละ
หยิบไปใกล้ๆน้องให้น้องเอื้อม
สีไข่น้องน้ำ
ลุงกับบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่
มันจะอยากกินส้มตำนั่นแหละ
ส้มตำส้มตลอดแล้วเนาะ
มีรสชาติ มีรสชาตินี่แบบนี้
ใช่ละ มีรสชาตินะ
อ่ะเฮ้ย
ไม่ใช่ว่าหรือเค็ม
ไม่ ไม่ แต่แบบนั้นโซดามันจะคุมให้ฟัง ไล่ไปอาบน้ำ
กินนะคะ แบ่งกันนะ ฉีกเอาอันไหนใหญ่น่ะ
เด็กๆได้อิ่มแล้ว คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
กินแบบนี้มันจะเผ็ดหรือเปล่า